สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราจะมาเล่นบล็อกฟุตกัน เข้าตามเพื่อน เพราะยังไงก็เข้าเซิร์ฟเรากันอยู่แล้ว โอเค ไม่ได้เข้าเซิร์ฟเรานะ วันนี้เรามาเก็บของเฉยๆนะทุกคน รอแป๊บ เราก็แค่มาดูของกันเฉยๆ และมาแค่เก็บของกันนะ ว้าว ว้าว เมื่อกี้มีตัวอะไรตบไม่รู้ แต่มันหายไปแล้ว นั่นก็เป็นว่าก็ช่างมันเถอะ มันไม่ใช่หน้าที่ ว้าว ผลทุกคน หมดสต็อก หมดเลย เกือบจะหมดนะทุกคน ว้าว มีคนไทยด้วย ไปฟาร์มเกาะที่เราควรไปฟาร์มกันดีกว่าทุกคน รอแป๊บหนึ่ง ไปเก็บเงินจากเกาะนั้นกันก่อนดีกว่า เรามาเก็บเควสบาร์กี้เพื่อเอาเงินกันเถอะทุกคน เรามาช่วยเขา นี่เราเป็นคนดีเห็นไหม แล้วเขาก็หายไปแล้ว ไม่รู้ไปไหน มารับ quest เราก็ไปฟาร์มของเรากันบ้าง อย่างเช่นไอ้ตัวตลกหน้าปากซอยบ้านเราเอง มันชอบเล่นอะไรแบบนี้ มันเหมือนเพื่อนไง คิดว่าเป็นเพื่อน พอสู้กันยาวนานพอมาเก็บตังค์ แล้วเดี๋ยวมันก็ปล่อยพลัง ป้องกันดาบสกิลมันก็ตรงนั้นแหละ อ๋อเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรกันไหม เออ เนี่ย มันเป็นคนไม่ดี เนี่ยตัวตลกบ้านเราเนี่ยมันชอบถือดาบ เสียใจตัวตลกเรากลายเป็น ตัวอะไรไม่รู้กลายเป็นเก้าอี้ไปแล้ว นี่บอกแล้วเราเป็นคนดี เรามาช่วยเขาฟาร์มและพร้อมฆ่าเขาด้วยบอกแล้วคนดีไม่มีใครเชื่อ เขาใช้ผลกระต่าย ไม่ใช่ ใช้ผลมืด ผลกระต่ายนักบิน จะเป็นโดเรมอนไหม โดเรมอนไม่มีจริง เดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้นี่ไปทำเป็นสุกิยากิแล้วก็เป็นยากิโซบะ เป็นพวกนักมือค้อน เสียใจไม่มีผลอื่นแล้วนอกจากไอ้ผลไฟเจนี่ เนี่ย ของดีเลยนะ เนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยใช่ไหม คนดีของสังคม เรามาขับไล่นักมือค้อน ให้กลายเป็นทาโกยากิกันเถอะ ทำให้มันกลายเป็นตัวสุกแล้วก็หาย เอาเงินไปซื้อของ เอาไปคราฟ โอเค อุปกรณ์ที่เราต้องการไม่มีแล้ว ว้าว เท้าสเต็ป ไม่มี ไม่มีตังค์แล้ว หมดตัวแล้ว งั้นมาฆ่าตัวนี้จบคลิปกันเลยทุกคน ขอบคุณที่มาดูกันด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะเป็นสิ่งที่ขอบคุณมากเลย งั้นก็บ๊ายบาย สวัสดีครับผม